หัวหน้าศิลป์ ข้าตรวจสอบเวลาลาดตระเวนแล้ว ไม่น่าเป็นไปได้ แปลกมาก
ใช่ไหม
ขอรับ
ความเชื่อมโยงเนียนเกินไป แทบไม่มีข้อบกพร่องเลย
เหมือนเตรียมการไว้ล่วงหน้า
เจ้าคิดว่าเป็นใครกัน
จูหลง จะเป็นไปได้ไหม
แผ่นแกะสลักคำของไปตี้ไม่มีความหมายของจูหลงแล้ว เขาไม่มีทางเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ ต้องเป็นคนในหน่วยแน่ๆที่ขโมยไป คงเป็นเพียงเรื่องบางหน้า ต้องมีจุดประสงค์อื่นแฝงแน่
หากเป็นเช่นนี้ ก็น่ากลัวเกินไปแล้ว
แม้ข้าจะอนุมัติสำนวนคดีหัวหน้าเฟิงไปแล้ว แต่ข้าก็ไม่ได้คิดว่าหัวหน้าเฟิงคือนักฆ่าหรอก ไม่ว่าผู้อยู่เบื้องหลังคือใคร เราต้องหานักฆ่าตัวจริงให้ได้ นี่คือขั้นตอน
หัวหน้าสิน หัวหน้าสิน เลี่ยวหุย
ตายแล้ว ถูกฆ่า
เขาตายแทนข้า
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า
หากไม่ใช่เพราะพ่อตาข้าป่วยต้องลากลับบ้านเกิด คนที่ตายคงเป็นข้า มีอะไร
หัวหน้าซุน แม่ทัพหูมีคำสั่งให้นำตัวท่านไป
ฮะ
เอาตัวไป
ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ เดี๋ยว
เอ้ย ครั้งเนี้ย หน่วยข่าวกรองล้มเหลวแล้วจริงๆนะ เฟิงอิงผู้นี้ เกี่ยวข้องกับสายลับเว่ยจริงงั้นหยางอีคงพบจุดจบที่น่าอนาถ
แต่คดีนี้ยังไม่คลี่คลาย หลักฐานก็ยังไม่แน่นหนาพอ
หวนจิ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมข้าต้องพูดกับเจ้าให้รู้เรื่องไง เฮ้ต่อยสรุปว่าไม่เกี่ยวข้องกับหัวหน้าเฟิง นะแต่นี่มันก็สายไปแล้วนะ
เออเช่นนั้นพี่อินลองบอกมาสิว่าคนเก่าแก่ของหน่วยอย่างพวกเรา ควรหาทางรอดยังไงดี
เฮ้ย เรื่องมาจนถึงขั้นนี้แล้วนะ ข้าเกรงว่า เราคงต้องไตร่ตรองดูอะ
ความหมายของท่านคือ ทิ้งหัวหน้าฝึง ย้ายฝ่ายงั้นเหรอ
เอ๊ะแล้วเจ้าคิดว่าไงอะ
เออ เฝิงอิงดีต่อเราไม่น้อยทำเช่นนี้ ไม่เหมาะกระมัง
เฮ้ย นี่ ถังเป่งเอ้ย ลูกหลบเป็นปีกลูกหลีกเป็นหางไงจำไม่ได้เหรอฮะไอ้สหาย
เห็นเลี้ยวหุ้ยแล้วเหรอ
อนาถยิ่งนัก
เจ้าทำคดีแบบนี้มามาก เจ้ามาดูหน่อย ตอนนั้นเลี้ยวหุ้ยล้มอยู่ตรงนี้ รอยมีดแทงทะลุหัวใจพอดีฆ่าแบบตายทันที
เจออาวุธสังหารหรือยัง
อยู่ที่มุมกำแพง นักฆ่าไม่ได้นำไปด้วย แต่ทำความสะอาดแล้ว ไม่หลงเหลือร่องรอยใดๆ
เป็นการโจมตีซึ่งหน้า เลี้ยวหุ้ยฝีมือดีขนาดนี้ศัตรูฆ่าตายทันทีได้ยังไง
มีความเป็นไปได้ว่า
คนคุ้นเคย
ใช่ เลี้ยวหุ้ยจึงไม่ระวังตัว ร่องรอยต่อสู้ขัดขืนก็มีน้อยมากเลย
ยังมีเบาะแสอื่นไหม
ลูกน้องของแม่ทัพหูจง ทำลายหลักฐานหมดแล้ว ต่อให้มีเบาะแส ก็หาไม่เจอแล้ว
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ย
ว่ามาแผ่นแกะสลักคำที่หายไปเจ้าสมรู้ร่วมคิดกับเฝิงอิงใช่ไหม
พวกเจ้าปรักปรำข้า มันถูกเก็บไว้ในคลังตลอดเวลาข้าไม่รู้เรื่องเลยสักนิดเดียว
นี่
โอ้โอ้
นี่
โอ้ ข้าไม่ยอมรับข้าไม่ยอมรับ
ไม่ยอมเหรออีกไม่ช้าหรอก
โอ้โอ้
นี่นะ อืม
โอ้ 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 อย่าอย่าอย่า
อืม
ไม่
แค่ยอมรับว่าเป็นฝีมือของเฟิงอิงเจ้าก็ไปได้แล้ว
พวกเจ้าใส่ความผู้อื่นหัวหน้าเฝิงไม่มีทางขโมยมันไปเด็ดขาด
ยังจะปากแข็งอีกนะ
อืมอืม
เมื่อวานฝนตกดังนั้นจึงแยกกันเร็วปิดประตูก่อนเวลาประมาณหนึ่งชั่วยาม
หลังจากปิดประตูเนี่ย มีแค่หัวหน้าเฝิงเข้าออกเหรอ
ใช่นี่เป็นเรื่องที่ยืนยันได้เพราะหลังประตูปิด ทุกคนที่เข้าออกจะต้องลงทะเบียนหมด
งั้นเป็นไปได้หรือไม่ ที่จะปีนกำแพงเข้ามา
เป็นไปไม่ได้แม้ว่าเมื่อวานฝนตกหนักแต่เราก็ยังลาดตระเวนตามขั้นตอนปกติ แล้วอีกอย่างบนหอคอยนี้เรายังเพิ่มกำลังคนเพื่อเฝ้าระวัง ได้ยินว่า กองพิสูจน์หลักฐานบอกว่าในที่เกิดเหตุก็ไม่ได้พบ ร่องรอยของการบุกรุกเข้ามานี่
เจ้าเลยคิดว่าหัวหน้าเฝิง เป็นผู้ต้องสงสัยผู้เดียว
ไม่ไม่นี่ข้าไม่ได้พูดนะข้าไม่ได้พูด
ไม่ต้องตกใจ เช่นนั้นเจ้าคิดว่ามีความเป็นไปได้อื่นอีกไหม
เรื่องนี้ ท่านทำข้าลำบากใจแล้ว
หัวหน้าลี เออ เมื่อวานเนี่ยต้องขอบคุณท่านมากเลยนะ
ขอบคุณข้าทำไม
ท่านไม่รู้เหรอ เมื่อวานที่ลำห้วยแดงเกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้น ซ้ำยังมีดินถล่มด้วย
อ๋อ อ๋องั้นก็ดี ในกองหลี
อ๋อ หัวหน้าสิน
เมื่อวานที่นอกประตูตะวันตกเนี่ยเกิดดินถล่มเหรอ
ก็ใช่สิครับ เส้นทางที่ใช้สัญจรไปเล่อเฉิงอะยุบตัวลงหมดเลยปิดทางไปกว่าสิบลี้ หากไม่ใช่เมื่อวานแยกกันกลับไว มาเร็วที่ส่งข่าวกรองไปเล่อเฉิงก็คงไปไม่ทันการแน่
ตอนนี้สัญจรได้หรือยัง
เออได้ที่ไหนนะครับอย่างน้อยก็คงอีกจะสิบกว่าวันนะครับถึงจะจัดการทางม้าเสร็จ
แล้วแลกเปลี่ยนข่าวอย่างไร
ต้องออกไปทางเขาชิงสือ ใช้เวลาเดินทางเพิ่มอีกสามวันครับ ภัยพิบัติครั้งนี้ยิ่งทำให้เสียเวลามากขึ้นอีก
อ๋อไม่มีอะไรแล้วไปทำงานเถอะ
อ๋อครับ
หัวหน้าศิลป์
นำบันทึกเข้าออกของทุกคนทั้งเมื่อวานและเมื่อวานซืนนี้ทำสำเนามาให้ข้า
โปรดรอสักครู่
การสร้างเป็นจุดกำเนิดของสรรพสิ่งชั้นใด ความดีก็ต้องเกิดจากการสร้างฉันนั้น
เจ้าลัทธิ สั่งให้ข้าพาท่านเยี่ยมชมลัทธิห้าเซียน
ตามหลักคำสอน
ของสรรพสิ่งชั้นใด
นี่เป็นสาวกของลัทธิเรา
การสร้างเป็นจุดกำเนิดสรรพสิ่ง
การสร้างเป็นจุดกำเนิดของสรรพสิ่งชั้นใด
หลักคำสอนของลัทธิ
ความดีย่อมต้องเกิดจากการสร้างฉันนั้น
ช่างละเอียดอ่อนจริงๆ
งานเลี้ยงของเหมือนครั้งนี้อันตรายนัก
จุดกำเนิดสรรพสิ่ง
รู้หรือไม่
ทุกสิ่งล้วนเกิดมาได้เพราะทำให้เกิด
ข้ารู้ หงอี้กำลังทดสอบข้า
หรือสร้างให้ม
หวงอี้ยอมลงทุนกับีเจ้าผู้อาวุโสทั้งสองถูกปิดหูปิดตา
เออจำให้แม่นนะ
แต่เต็มไปด้วยช่องโหว่เขาจะไม่ฆ่าก็ไม่ได้
แล้วไปใช้
โชคดีที่ข้าเห็น
เออวันนี้เลิกเรียนก่อน
ช้างผูที่เจ้าให้ข้า
เออไปได้แล้ว
ดีที่เจ้ายังจำได้
ย่อมต้องจำได้ บทเรียนแรกที่เจ้าสอนข้า
การสร้างเป็นจุดกำเนิดของสรรพสิ่งฉันใด
ตั้งเข็มทิศ
ชีวิตของนกฮูกอย่างเรา ใส่ใจรายละเอียดอย่างยิ่ง ของทุกอย่างที่ดูเหมือนธรรมดา ล้วนใช้ส่งข่าวได้ทั้งสิ้น
จริงหรือหลอก
เอาย่ามให้ข้า
อ่ะ
น่าเกลียดไป
อันนี้ได้ไหม
ได้ ข้าจะสอน กลยุทธ์อย่างหนึ่ง เป็นเคล็ดวิชาเฉพาะของเฉินกง ตั้งเข็มทิศ หญ้าต้นนี้ บนเหนือล่างใต้ซ้ายตกขวาออก มีตรงไหนที่พิเศษบ้าง
ต้นที่ยาวที่สุดคือเหนือ
ฉลาด บนเหนือล่างใต้ซ้ายตกขวาออก ตะวันตกคือที่สั้นที่สุด มันสามารถใช้ส่งข่าวได้ นัดแนะกับคนในสายของเจ้าให้ดี อย่างเช่น หักมัน แปลว่ามีอันตราย หรือไม่ก็ หักแล้วชี้ไปทางตะวันออก แปลว่าปลอดภัย ร้ายกาจไหมล่ะ
เจ้าคงไม่ได้หลอกข้าใช่ไหม รหัสลับนี้พี่ชายข้าไม่เห็นพูดเลย
นี่เป็นคำสั่งลับเฉพาะข้าถ้ารู้กันหมดก็ไม่เรียกคำสั่งลับแล้ว
บนเหนือล่างใต้ ข้าเข้าใจแล้ว ก็คือต้องใช้เครื่องมือที่ง่ายที่สุดส่งรหัสลับออกไปเช่นนี้ถึงจะไม่ทำให้ศัตรูสงสัย
ทำไมเจ้าฉลาดเช่นนี้
พระเจ้าโง่เกิน
ไม่เพราะเจ้าฉลาดเกิน ข้าไปพบพวกเขา ที่จริงก็เหมือนวางเดิมพัน
ที่จริงวันนั้น ห่วงอี้วางคนไว้ทั้งในและนอกถ้ำ ถ้าหากตอนนั้นท่านหนี ตอนนี้คงเหลือแค่ร่างไร้วิญญาณ
ทำไมห่วงอี้ถึงระวังข้ายิ่งนี้
เขาได้รับข่าวกรอง
ใครส่งข่าวกรองให้เขา
ข้าก็ไม่แน่ใจ โชคดีที่เจ้าเข้ามาในฐานะหมีชงมิเช่นนั้น
ไม่เข้าถ้ำเสือจะได้ลูกเสือได้อย่างไร
ห่วงอี้ผู้นี้ขี้ระแวงอย่างยิ่งเกรงว่าจะถูกผู้อื่นหักหลังดังนั้นจึงทดสอบเจ้า
เข้าใจ
เจ้ามาครั้งนี้เป็นการดำเนินตามแผนชิงผิง ขโมยหน้าไม้ให้กัวหาย
ข้ายังมีจุดประสงค์อื่นวันหลังจะเล่าให้เจ้าฟัง
ต่อไปเป็นห้องเสบียงและห้องผลิตอาวุธนายท่านหมีต้องการเยี่ยมชมที่ใดก่อน
เทพธิดาข้าอยากเห็นห้องผลิตอาวุธ
เชิญ เชิญทางนี้
ลัทธิห้าเซียนมีคนเท่าไหร่
หมื่นกว่าคน
มากขนาดนี้เชียว
เป็นจำนวนที่แท้จริง สองปีก่อนมหาเสนาบุกนานหมานลัทธิฉวยโอกาสขยายอำนาจนอกจากทหารที่อยู่ตามแท่นบูชาย่อยยังมีบางส่วนปะปนอยู่ในทุกแขนงอาชีพ ห่วงซาซีเซียงสองที่นี้ กลายเป็นที่มั่นของลัทธิห้าเซียน
รอบนอกเตรียมการไว้แล้วแค่รอให้เขาออกมาใครจะคิดว่าเขาจะเปลี่ยนใจ น่าเสียดายกับผู้อาวุโสทั้งสอง
เรื่องเท็จเป็นจริงไม่ได้เพิ่มบำนาญขึ้น ให้ผู้อาวุโสทั้งสอง
ผู้อาวุโสหลี่และผู้อาวุโสเฉินยอมสละชีพเพื่อเจ้าลัทธิถือเป็นการตายที่คุ้มค่า
ในช่วงที่เกิดเหตุ หมีชงดูผิดปกติหรือเปล่า
ข้าจับตาดูอยู่ตลอดคนผู้นี้โหดเหี้ยมสงบนิ่งความคิดซับซ้อนเป็นยอดฝีมือของจี้โจวอย่างแท้จริง
ความเป็นมาของคนผู้นี้ไม่มีปัญหา แต่การเปลี่ยนใจกลางคันน่าสงสัยจริงๆยังต้องป้องกัน
อืม
แผนการชิงผิงจะเริ่มขึ้นแล้ว
ฝ่ายประกอบ ส่งข่าวมาถึงแล้วเหรอ
ยังต้องใช้เวลาอีกสองวัน
แผนการชิงผิง จูหลงลงมือด้วยตนเองต้องสำเร็จแน่ๆ
แม้เป็นเช่นนี้ก็ห้ามประมาท โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับจูหลง
รับทราบ เรื่องนี้ข้าน้อยเข้าใจดี
ตั้งแต่ข้ากลับจากเทียนสุย เจ้าก็เฝ้ารอตลอด เหล้าไหนี้ เป็นค่าสินสีที่ผิดต่อเจ้า
ข้าไม่เข้าใจจริงๆ คนก็ตายไปแล้ว ทำไมไม่หาที่ให้ดีกว่านี้หน่อย เลี่ยวหุยเป็นเพียงเด็กกำพร้า ชาตินี้ไม่ได้ใช้ชีวิตสุขสบายเท่าไหร่
สุดท้ายยังต้องมาตายด้วยน้ำมือคนชั่ว
คนชั่ว ท่านหมายถึงใคร
หมาเซิ่งโกหก เส้นทางเล่อเฉิงถูกน้ำฝนพัดจนพัง ปิดกั้นเส้นทางไปมากกว่าสิบลี้ ห่างออกจากเล่อเฉิงกลับหนานเจิ้งต้องอ้อมไปทางเขาชิงสือใช้เวลามากกว่าสามวัน
ไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหมหัวหน้า จะว่าไปก็ยังไม่มีหลักฐานนะ
พิรุธเพียงข้อเดียวก็เพียงพอ หลักฐานจะค่อยๆโผล่ออกมาเอง อีกเดี๋ยวเมื่อไปถึงเนี่ยให้คุมตัวไว้ก่อน อย่าให้เขาแตกตื่น
ขอรับ
รีบกิน
ตายแล้ว ฆ่าตัวตาย นี่มันบังเอิญเกินไป เลี่ยวหุยเพิ่งตายหมาเซิ่งก็มาเกิดเรื่อง
ข้าปิดปาก เรื่องสืบหาสายลับจูหลง นึกไม่ถึง จะกลายเป็นความวุ่นวายทางการเมือง
ที่นี่เป็นจุดบอดของหวงอี้ ทำไมถึงมาลัทธิห้าเซียนได้
ครั้งนี้ไม่ใช่ภารกิจของหน่วย
หมายความว่าอย่างไร
ที่ข้ามาครั้งนี้ ข้าปิดบังที่หน่วย แล้วมาเอง
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
สายลับเว่ยที่มีรหัสจูหลงแฝงเข้าไปในหน่วยข่าวกรอง ดังนั้นข้าจึงมาสืบเรื่องเขา
ข้าเพิ่งได้ยินห่วงอี้พูดถึงเขา เป็นเขาที่ส่งข่าวให้ห่วงอี้ว่าเฉินกงคือไปตี้
เคลื่อนไหวเร็วจริงๆ ก่อนหน้านี้ มหาเสนาจูเก๋อพ่ายแพ้ที่เถียจิง ก็เป็นจูหลงที่วางแผนใส่ความข้า ข้าจึงกลายเป็นคนทรยศของหน่วย
ทำไมเจ้าถึงไม่อุทธรณ์กับหัวหน้าเฟิง
จูหลงเปลี่ยนข่าวกรองข้า พูดเช่นไรก็ฟังไม่ขึ้น อีกอย่าง เฟิงอิงก็ให้พี่เจ้า มาฆ่าข้าที่เทียนสุย
วิธีที่เจ้าใช้ติดต่อกับหน่วยล้วนต้องผ่านรหัสลับ จูลงปลอมแปลงข่าวกรองเจ้าได้อย่างไร
คงอธิบายได้เพียงว่ารหัสลับที่ใช้เปิดคงอยู่ในมือจูหลงแล้ว
หากเป็นเช่นนี้ การสืบสวนของพี่ข้าต้องเกี่ยวพันไปถึงหัวหน้าเฟิง
แม้สถานการณ์จะต่างกับข้าแต่ระดับความอันตรายก็เท่ากัน
ครั้งนี้ เจ้ากับพี่ข้าวางแผนกันเอง
ไม่เพียงหน่วยไม่ยอมสนับสนุน ยังห้ามปล่อยเรื่องนี้รั่วไหลด้วย
ฐานะของเจ้าลึกลับเช่นนี้จะรั่วไหลได้อย่างไร
ข้าเดาว่าคดีเจียถิงคงได้ข้อสรุปแล้วฐานะของข้า จึงถูกเปิดเผย
แล้วเจ้าวางแผนอย่างไรต่อ
จับตัวจูหลง แล้วทุกอย่างจะกระจ่างเอง
จูลงผู้นี้ลึกลับมาก ข้ามาที่นี่สองปีกว่า จนถึงบัดนี้ ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย
ข้าจะอาศัยแผนการชิงผิง เพราะจูหลงต้องช่วยลัทธิห้าเซียน ขโมยเครื่องยิงหน้าไม้ เขาต้องปรากฏตัวอีกแน่ๆ
อืม
จูหลงกับหวงตี้ ติดต่อกันอย่างไร
จากที่ข้ารู้จักหวงอี้ พวกเขาคงไม่พบหน้ากัน กระดาษสาปล้องไม้ไผ่ที่ใช้ส่งข่าวคงเผาทิ้งหลังอ่านเสร็จ
หากเห็นจดหมายลับ ที่จูหลงเขียนให้ได้ก็คงดี
ข้าจะลองจับตาดู
เย่เอ๋อ ระวังด้วย
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ